Toyota Vios 1.5e ปี 2012 คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มแถมค่างวดผ่อนสบายๆ เพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ได้รับสิทธิพิเศษส่วนลดทันที 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการ ภาษีพรบ และที่สำคัญค่าประกันภัยด้วยนะคะ และสำหรับ Toyota Vios 1.5e ปี 2012 คันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับนะคะ กระจังหน้าแถบโครเมียม 3 ชั้นแบบนี้ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ หลอดไส้ธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าเดิมแท้แน่นอนทั้งคัน ตัวนี้จะไม่มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ทางด้านของล้อตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยขอบ 15 นิ้ว เป็นยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ สามารถควบคุมด้วยไฟฟ้าพับเก็บได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ดีไซน์ของเขาก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ ทางด้านท้ายก็จะมีไฟท้ายพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน และก็ตัวนี้นะคะเป็น 1.5e นะคะ ทางด้านหลังของเขาก็จะเป็นสไตล์ทรงซีดานนะคะ สวยๆแบบนี้มาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ parking นะคะถึง 2 จุดด้วยกัน และด้านหลังเก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีห้องเก็บสัมภาระที่กว้างขวาง มีแผ่นปิดยางอะไหล่ครบ ภายในยางอะไหล่อยู่ครบอุปกรณ์ครบเลยค่ะ กว้างขวางรับประกันได้เลยไม่มีการติดแก๊สมาแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ และทางด้านของห้องโดยสารนะคะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ กระจกควบคุมด้วยไฟฟ้า เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำระบายความร้อนได้ดี เข็มขัดนิรภัยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้ง2จุดค่ะ และที่สำคัญคันนี้เรามีพรมไวนิลให้รอบคันด้วยนะ ทางด้านฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้กระจกปรับได้ด้วยนะคะ สามารถปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ตามความชอบ และตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ภายในนะคะพวงมาลัย3ก้านนะคะ แล้วก็มีช่องแอร์ขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับไฟฉุกเฉิน หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีความเร็ววัดรอบและตำแหน่งที่บอกตำแหน่งเกียร์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 45,153 กิโลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยมาก วิทยุคู่ตัวเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ ขับง่ายๆ สบายๆ ภายในก็กว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้แล้วก็เบาะนะคะ ฝั่งคนขับก็สามารถนั่งได้ปรับได้เช่นเดียวกันค่ะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง VVTi ค่ะ 4 สูบ 16 วาล์ว 109 แรงม้า เป็นเครื่องเดิมนะคะ น้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม ฝากระโปรงหน้าเดิมๆ มีสติกเกอร์รับประกันมอก.อยู่ครบนะคะ และที่สำคัญค่ะ ไม่มีการติดแก๊สมา หรือไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนเลยค่ะสำหรับคันนี้
และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะและอยากจะได้รถ Toyota Vios นะคะคันนี้สวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะคะ เชิญได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะสำหรับราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 276,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกสักนิดนะคะสำหรับใครที่ดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ รับบัญชีส่วนลด 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ฟรีโอน ฟรีจัด ฟรีค่าทำสัญญาต่างๆเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้นะคะ มีบริการจัดสัญญาถึงที่จัดส่งทั่วไทยเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับคลิปนะคะ รีวิวรถสวยๆคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ